สวัสดีท่านหัวหน้าพรรคท่านสมาชิกสภาผู้แทนท่านทรงเกียรติ ท่านสมาชิกพรรคท่านผู้หลักผู้ใหญ่ในพรรคทุกท่านครับ วันนี้ เราอยู่กันมาเกือบสองชั่วโมงแล้วนะครับท่านก็ได้ ฟังได้ยินกับ ท่านที่นำมาเสนอว่าสิบเดือนที่ผ่านมา เราไม่ได้ปล่อยว่างเปล่าเราทำอะไรไปแล้วบ้างนะครับแล้วถ้าเกิดว่า เราไม่ได้มายืนตรงนี้ เราไม่ได้มาทำงานตรงนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นจะมีอย่างไรบ้างนะครับผมก็ขออนุญาตสรุปโดยสังเขปแล้วกันนะครับ ในช่วงหนึ่งปีที่ผมก้าวเข้ามาอยู่ใน บ้านหลังนี้นะครับปีกว่าๆนิดเดียวเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลงพื้นที่หาเสียง ได้ลงพื้นที่กับพวกพี่ๆทั้งหลายน้องๆเพื่อนๆทุกคนนะครับได้ฟังปัญหาของพี่น้อง ของทุกๆคนที่เกิดขึ้นในช่วงที่มีการเลือกตั้งขึ้นมา แล้วก็ช่วง เวลาที่จัดตั้งรัฐบาลอันเป็นช่วงเวลาที่ ใช้คำว่าเจ็บปวดเพนฟูลแล้วก็ต้อง มีการทำอะไรหลายอย่างซึ่งอาจจะขัดกับสายตานะครับแต่ว่าผมเชื่อว่าหลังจากที่เราตั้งรัฐบาลแล้วเนี่ย เรื่องของวาทกรรมต่างๆนะที่พี่บรุ๊คของเราก็พูดไปแล้วว่าเราเราพูดไม่เก่งนะครับแต่ว่าหน้าที่เราหลังจากที่เราได้ฟอร์มรัฐบาลเกิดขึ้นนะครับโดยเป็นการนำในการจัดตั้งรัฐบาลที่มี สามร้อยสิบสี่เสียงนะครับมีความมั่นคงมีความมุ่งมั่นนะครับแล้วก็ทำงานร่วมกันเพื่อดูแลพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับอย่างทั่วถึงแล้วก็ทำเต็มที่เท่าที่เราจะสามารถทำได้ผมเชื่อว่าสิบเดือนที่ผ่านมาเป็นที่ประจักษ์นะครับ อย่างไรก็ตามผมขออนุญาตเล่าเรื่องเล็กๆน้อยๆเกร็ดเล็กๆน้อยๆว่าการที่เราไม่ได้เสียโอกาสไปสิบเดือนเนี่ย พวกเราได้อะไรกันไปแล้วบ้างเราเราทำอะไรไปแล้วบ้างแล้วอนาคตอีก สามปีกว่าๆที่เหลือเนี่ย เราจะได้อะไรประเทศชาติจะเป็นอย่างไรนะครับ พอเข้ามาเป็นรัฐบาลปั๊บก็เจอ หน้าฝนพอดีนะครับได้ลงพื้นที่กับพี่เกรียง ไปที่อุบลกับท่านสสนะครับก็ไปฟังมาว่าในอดีตเนี่ยก็มีการ น้ำท่วมตลอดเวลา ผมก็ไม่เข้าใจท่วมแล้วท่วมอีกท่วมแล้วท่วมอีกท่วมทีนึงเป็นเดือนท่วมทีนึงหลายๆฟุตหลายๆเมตรเนี่ยแล้วอยู่กันไปได้ยังไง นะครับ เราเองเราก็ได้มีการพูดคุยกับทางด้านกรมชลประทานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรถึงแม้อยู่คนละพรรคก็ตามทีก็มีการประสานงานกันด้วยดีนะครับมีการลงพื้นที่ฟังความคิดเห็นจากสสพื้นที่ว่ามีการเก็บกักน้ำเร็วเกินไปเพราะกลัวเรื่องภัยภัยแล้งนะครับก็มีการบริหารจัดการเรื่องของชลประทานให้ดียิ่งขึ้น สิ่งที่ตามมาอะไรเกิดขึ้นครับ ปีนี้อุบลน้ำไม่ท่วม อาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆอาจจะเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆแต่เป็นเรื่องที่เราได้ใส่ใจในการในการลงรายละเอียดทั้งหลายนะครับสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่มีปัญหาอย่างต่อเนื่องไม่เป็นปัญหาเรื่องของความมั่นคงนะครับมีการสู้รบกันนะครับมีการวางระเบิดมีการยิงกันมีการสูญเสียเลือดเนื้อเชื้อไขต่างๆเนี่ยเป็นเรื่องที่เราประสบปัญหามาโดยตลอด อย่างไรก็ตามทีฝ่ายความมั่นคงเองก็พยายามอย่างเต็มที่ในการที่บริหารจัดการปัญหาเหล่านี้ไป นะครับแต่ฝ่ายรัฐบาลเองก็มีอีกมิติหนึ่งที่เราต้องทำก็คือเรื่องของดูแลถึงความมั่งคั่ง มีการดูแลเรื่องการเปิดชายแดนเพื่อให้มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะขึ้น พี่น้องสามารถทำมาหากินได้เยอะขึ้นขายของได้ดีขึ้นร้านอาหารสามารถขายของได้โรงแรมมีผู้เข้าอยู่อาศัยได้เต็มนะครับทำให้มีรายได้อย่างดีมาก เล็กๆน้อยๆก็มีการไปดูเรื่องของศิลปวัฒนธรรมภาคใต้ ไม่ว่าเป็นวงออเคสตราซึ่งผมเองไปดูก็มีความประทับใจแล้วก็นำมาให้ทางท่านพระมหากษัตริย์ของบรูไนได้เข้าชมที่ทำเนียบเมื่อต้นอาทิตย์ที่ผ่านมา เหล่านี้ถือว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยก็ตามทีแต่ว่าเป็นเรื่องของการให้ความหวังและแรงบันดาลใจ กับ คนทุกๆคนที่ ต้องการความช่วยเหลือนะครับมีการเดินทางไปหนองบัวลำพูมีการเดินทางไปจังหวัดที่ ได้ชื่อว่ายากจนที่สุดมีการไปจัดครม.สัญจรได้พาคณะรัฐมนตรีทั้งคณะได้ฟังพาพี่น้องสื่อมวลชนไปอยู่ที่จังหวัดหนองบัวลำพูจังหวัดที่มีความยากจนที่สุดจังหวัดที่มีความ ลำบากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดำรงชีวิตเงินในกระเป๋าไม่เป็นเรื่องของปัญหายาเสพติดซึ่งท่านสสเมื่อกี้ก็ได้กล่าวไปแล้วอย่างรายละเอียดเลยนะครับทำให้ทั่วประเทศไทยรู้ว่ามันมีปัญหาจริงๆแล้วก็ให้ คนที่อยู่ฐานบนของสังคมเนี่ยสามารถเข้าไปสัมผัสได้กับปัญหาที่มันเกิดขึ้นมาในอดีตนะครับได้มีตอนช่วงเลือกตั้งก็ลงมาที่จังหวัดศรีสะเกษเข้าใจว่าไปบ้านของท่านรัฐมนตรีมณพรนะครับแล้วก็มีสสศรีสะเกษเข้าใจว่าเป็นคุณนุชนาถมาอธิบายให้ฟังเรื่องเล็กๆในตอนนั้นก็ต้องยอมรับนะครับว่าผมคิดเป็นเรื่องเล็กๆก็คือราคาหอมแดง ต้นทุนการผลิตท่านก็บอกมาว่ากิโล เจ็ดแปด บาทราคาขายก็ เจ็ดแปด บาท ปลูกไปทำไม ใช่ไหมครับผมเองผมก็ ตอนนั้นเนี่ยเพิ่งเข้ามาการเมืองได้ สามสี่ เดือนก็ ต้องเรียนตรงๆว่าไม่ค่อยได้ใส่ใจขนาดนั้นแต่ก็คิดไว้ในใจแหละบังเอิญกลับมาไปหาเสียงต่อที่จตุจักร เข้าใจว่าไปที่อตก เดินผ่าน แผงขายผักสด มีหอมแดงอยู่ผมก็เข้าไปถาม หอมแดงกิโลเท่าไหร่ครับ ท่านทราบไหมครับกิโลเท่าไหร่ สองร้อยบาท หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม บาทมันหายไปไหน มันหายไปไหน อันนี้แหละอันนี้เป็นตัวจุดประกายจริงๆนะครับแล้วพอเข้ามา ที่เป็นรัฐบาลก็มีการ ผมเข้าไปที่สภาทุกท่านก็ทราบทุกวันพฤหัส ก็มีการเชิญทาง ท่านสสชนะก็มาอีกก็บอกว่าเนี่ยหอมแดงราคามันก็ไม่ดีก็เชิญทางกระทรวงพาณิชย์เชิญทาง ท่านรัฐมนตรีภูมิธรรมของเรามานะครับพร้อมกับทางอธิบดีกรมการค้าภายใน มาหา mechanism ในการที่เราจะ make sure ว่าราคาหอมแดงของเราเนี่ย ต้องเป็นสิบสามบาทสิบห้าบาท นะครับ เรื่องเล็กๆที่เกิดขึ้นจากหอมแดงกิโลเจ็ดบาทมาถึงวันที่พูดในสภา เป็นแรงบันดาลใจอีกอันหนึ่งซึ่ง เราเราไม่ต้องพูดถึงนะครับเมื่อกี้ท่าน ที่นำเสนอไปไม่ว่าจะเป็นราคาข้าวราคาอ้อยราคามันราคายาง ราคาพวกนี้ดีขึ้นหมด ยกแผงครับ เกิดจากการที่รัฐบาลเกิดจากการประสานงานอย่างดีระหว่างสสมีการให้ข้อมูลกับทางฝ่ายรัฐบาลฝ่ายความมั่นคงบริหารจัดการเรื่องเหล่านี้ได้ แต่ที่ผมกล่าวไปแล้วเมื่อกี้เป็นพืชหลัก แต่นโยบายต่อไปของเราที่จะทำก็คือพืชรอง หอมแดงถือเป็นพืชรองไหมเป็นเมื่อเช้าเดินเข้ามาเจอท่านสสลำพูนก็ถามเรื่องลำไย นะครับจะมีเรื่องลิ้นจี่จะมีอีกหลายเรื่องตามมาที่เป็นพืชรอง เราให้ความสำคัญเท่าเทียมกันหมดได้มีการพูดคุยกับท่าน รองนายกภูมิธรรมแล้วว่าเราจะต้องมีการดูแลพืชรองในจังหวัดต่างๆในเขตต่างๆที่พวกเราเป็นสส เพื่อให้ราคาพืชผลทั้งหลายเนี่ยไม่มีการตกต่ำไม่ว่าจะเป็นกะหล่ำปลีไม่ว่าจะเป็นหอมแดงไม่ว่าจะเป็นขิงข่าตะไคร้ทุกอย่างราคาจะต้องถูกยกขึ้นหมด ไม่ใช่ดูแค่พืชหลักอย่างเดียวนะครับจะมี mechanism ทางด้านการค้ามีการเปิดตลาดใหม่มีการดูด supply ออกจากตลาดนะครับจะเป็น เค พี ไอ ใหม่ที่ให้ทางกระทรวงพาณิชย์ นะครับกรมการค้าต่างประเทศกระทรวงการต่างประเทศเพื่อเปิดตลาดใหม่เพื่อที่จะดูแลพี่น้องของเราในเรื่องเหล่านี้ให้ดีนะครับเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ผ่านมาปีที่แล้ว ผมจำได้เลยไปที่ น่านแพร่ลำปางเชียงใหม่วันหนึ่ง วันนั้นอากาศร้อนมาก ดูไอ้ที่มาตามแอปต่างๆอะว่า อากาศสกปรกมีที่ไหนบ้างห้าจังหวัดของเราอยู่ top สิบ ของโลก แล้วตัวเลขนี่ไม่ใช่หนึ่งร้อยห้าสิบหรือหนึ่งร้อยสี่สิบตัวเลขนี่เป็นสี่ห้าร้อยเจ็ดร้อยหกร้อยหมดเลย คราวนี้มาใหม่ ก็มีการพูดคุยตลอดเวลาว่าจังหวัดเชียงใหม่เบอร์หนึ่งตลอดเบอร์หนึ่งตลอดแต่มันอยู่ประมาณร้อยกว่าร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบครับ มันลดลงไปเยอะมาก ก็เกิดจากการทำงานของเราถ้าเกิดเราไม่ได้เข้ามาบริหารถ้าเกิดท่านอดีตทางท่านผู้สมัครสสจักรพลไม่ได้ผลักดันเรื่องพรบอากาศสะอาดไปไม่ได้มีการบริหารจัดการไม่มีการพูดคุยกับทางทางกระทรวงทรัพยากรไม่ได้มีการพูดคุยกับทางด้าน ความมั่นคงทหารให้มาช่วยดูแลเรื่องไฟป่า ผมเชื่อว่าตัวเลขจะสูงกว่านี้เยอะมาก เรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องของสิทธิพื้นฐานของพวกเราทุกคนที่พึงจะได้รับ ถ้าเกิดเราไม่ได้เข้ามาผมเชื่อครับว่าปีนี้ตัวเลขจะสูงกว่านี้แล้วก็จะมีหลายๆจังหวัดที่ติดอยู่ท็อป สิบ ของโลกในหลายๆวันที่เกิดขึ้นนะครับเรื่องของสิทธิเสรีภาพในการเลือก ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญเป็นเรื่องที่เราพูดมาโดยตลอดระหว่างการหาเสียง ถ้าเกิดเราไม่เข้ามาก็ไม่รู้ว่าจะไปถึงไหนพรบสมรสเท่าเทียม นะครับภายใต้การผลักดันของรัฐบาลเราก็ได้เข้าสู่ สภาเรียบร้อยแล้วก็น่าที่จะมีการประกาศออกมาน่าจะผ่านได้อย่างรวดเร็วเหล่านี้เป็นเรื่องเล็กน้อยๆที่ที่ผมเองจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่อยากจะพูดแต่ว่า เป็นเรื่องที่เราควรจะคำนึงถึงแล้วก็มันเป็นจุดประกายบางอย่างที่ทำให้เราเดิมเนินนโยบายแล้วก็พยายามที่จะครอบคลุมทุกๆภาคส่วน ไม่ใช่ดูแลแต่พวกพืชหลักไม่ดูแลแต่พวกนโยบายหลักไม่ดูแลแค่เรื่องเงินในกระเป๋าอย่างเดียวนะครับ เมื่อกี้คุณชนินก็พูดไปแล้วเรื่องของรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดทั้งสายมีการทำงานอย่างใกล้ชิดกับทางท่าน ท่านรัฐมนตรีสุริยะเพื่อที่จะทำให้ความฝันเราเป็นจริงว่า ยี่สิบ บาทตลอดทั้งสายจริงๆนะครับก็จะต้องมีการทำงานกันอย่างต่อเนื่องเพื่อให้มีความคืบหน้าต่อไป ค่าค่าไฟที่มีที่มีราคาแพงค่าน้ำมันที่มีแพงเข้ามาถึงปั๊บก็จัดการทันที ทำให้ราคาพลังงานเราสามารถที่จะพออยู่กันได้นะครับแล้วก็จะมีการแก้ไข นโยบายหลักของพลังงานในระยะยาวเพื่อที่จะทำให้ค่าค่าไฟค่าพลังงานถูกลงนะครับ เรื่องของ Aviation Hub เมื่อกี้ก็มีการพูดไปแล้วนะครับว่าเราจะมีอันดามันเราจะมีล้านนาแต่ผมขออนุญาตไม่พูดถึงพวกนี้แล้วกันเพราะถือว่าเป็น นโยบายที่ทุกคนเห็นแล้วว่าสุวรรณภูมิจะใหญ่แค่ไหนดอนเมืองจะดีแค่ไหนสนามบินล้านนาสนามบินอันดามันจะดีแค่ไหน เราพูดถึงเมืองรองดีกว่า นะครับมีหลายๆจังหวัดที่เวลาพวกเราลงพื้นที่ไปมีความต้องการ สนามบินอยู่เยอะ นะครับทางท่านรัฐมนตรีเองทางท่านมาผมเองก็มีการดูเรื่องตัวเลขไม่เป็นเรื่องที่สุรินทร์นะครับไม่เป็นเรื่องอัปเกรดสนามบินที่น่านเพื่อให้มีไฟมีรันเวย์ที่กว้างขึ้นนะครับจังหวัดนครศรีธรรมราชสามารถรองรับ flight ที่มาจากต่างประเทศได้มากยิ่งขึ้น เราไม่ได้ดูแค่จังหวัดใหญ่ๆเราไม่ได้ดูแค่เมืองใหญ่ๆ เราให้ความสำคัญกับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ในจังหวัดที่เป็นเมืองรองด้วยเพื่อสอดรับกับเรื่องของ การท่องเที่ยว ซึ่งก็ถือว่าถ้าเราไม่ได้มาวันนี้ ป่านนี้เรื่องฟรีวีซ่าจีนไปถึงไหนก็ไม่รู้ การท่องเที่ยว account for ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ไทยเป็นอย่างน้อย ช่วงที่งบประมาณยังไม่ได้ออกมา ซึ่งเพิ่งออกมาเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานี้เองเนี่ยเราพึ่งนโยบายท่องเที่ยวอย่างมาก พวกท่านเป็นตัวแทนพี่น้องประชาชนทุกคนท่านก็พอจะทราบนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องของโรงแรมเรื่องของร้านอาหารเรื่องของการขาย souvenir นะครับลิงก์เข้าไปกับเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ต่างๆเรื่องของอาหารเรื่องของการแสดงต่างๆเนี่ย การท่องเที่ยวเนี่ยเป็นตัวผลักดัน รายได้เข้าสู่กระเป๋าของพี่น้อง ประชาชนคนไทยทุกคนนะครับรายละเอียดมีอยู่แล้วว่าเราทำอะไรไปแล้วบ้างนะครับเรื่องของการที่เราเซ็นสัญญาสนธิสัญญาการค้า เอฟ ที เอ หลายท่านก็ทราบอยู่แล้วว่าเวลาจะไปขายของกับประเทศต่างๆเนี่ยถ้าเราไม่มีสนธิสัญญาระหว่างการค้าระหว่างประเทศเนี่ยก็จะขายลำบาก รัฐบาลนี้ก็มีการผลักดันอย่างต่อเนื่องทำงานอย่างเต็มที่ระหว่างกระทรวงต่างประเทศ กระทรวงพาณิชย์แล้วก็สำนักนายกรัฐมนตรีเดินทางไปต่างประเทศมาไม่ต้องพูดถึงครับไปมาสิบสี่หนนะครับ เหนื่อยยากแล้วก็ ลำบากนะครับเพราะว่าแต่ละไปแต่ละหนเนี่ยนัดแน่นเอียดเพราะว่าประเทศไทยไม่ได้อยู่ในเวทีโลกมานานนะครับก็ต้องเราก็ต้องไปเปิดเปิดหน้าเปิดตัว และประกาศว่าประเทศไทยพร้อมแล้วทุกมิติไม่ว่าเป็นท่องเที่ยวการค้าการลงทุนนะครับพูดถึงการลงทุน เมื่อวานนี้ก็เพิ่งมี Microsoft มาประกาศการลงทุนในประเทศไทยแต่ก็อีกอ่ะ ก็เขามีคนมาเปรียบเทียบกับอินโดนีเซียกับมาเลเซียว่าเขาประกาศตัวเลขของเราไม่ประกาศตัวเลข ด้วยความเคารพนะครับ ของเขาเป็น stage สอง ของเราเป็น stage หนึ่งมีหนึ่งเดี๋ยวก็มีสองมา ผมมั่นใจครับการลงทุนจะทยอยตามมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ทำให้ เรา ไม่ใช่แค่ดูแลเรื่องของการเกษตรอย่างเดียวทำให้พี่น้องมีรายได้มากยิ่งขึ้น แต่เราจะยกระดับมีการเปลี่ยนอาชีพทำให้เราก้าวเข้าสู่สังคมที่มีรายได้สูงนะครับ High Profit ตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญที่เราต้องมีการลงทุนจากต่างประเทศเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ เรื่องที่เรากลับมาใหม่อีกเรื่องนึงก็คือเรื่องที่ดินทำกิน นะครับเรื่องของเรื่องของที่มีการแจกที่ดินทำกินนะครับหรือแม้กระทั่ง ไปพูดคุยกับทางด้านทหารที่เขามีพื้นที่เหลือทำให้เขาสามารถเข้ามา มีบทบาทในการที่แบ่งสรรปันส่วนที่ดินให้กับพี่น้องของเราทุกๆคน นะครับ นโยบายระบบระบบชลประทานที่ทั่วถึง มีการพูดคุยกับฐานรากพัฒนากรมชลประทานกระทรวงเกษตร ทางท่านผบ.สูงสุดก็ได้มีการช่วยเหลือดูแลเรื่องของการขุดลอกคูคลองแหล่งน้ำทั้งหลายอันนี้เราทำอย่างต่อเนื่องมีการลงพื้นที่อย่างต่อเนื่อง นะครับอยากให้มีการพูดคุยกันมีเรื่องอะไรแจ้งเข้ามาเราก็จะได้จัดการผลจัดการให้ราคาพืชผลที่เด้งเข้าไปแล้วเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับเรื่องของยางที่มีการ seal border ไม่ให้ไม่ให้ลักลอบเอายางเข้ามามีการเปิดตลาดใหม่นะครับทำให้ยางพาราของเราตอนนี้กิโลหนึ่งก็เข้าใจว่าถึงร้อยบาทแล้ว นะครับซึ่งก่อนหน้านี้สามกิโลร้อยนะก็จะพยายาม maintain ต่อไปอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ได้ไม่ได้ ลดละความพยายามในการที่จะทำให้ พี่น้องเกษตรกรของเราหยุดอยู่แค่นี้ก็อย่างที่บอกครับนโยบายเราสามเท่าภายในสี่ปีนะครับยางพาราก็ขึ้นมาแล้วเดี๋ยวข้าวก็จะดีขึ้นนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ข้าวก็ยังราคาดีอยู่แล้วนะครับแต่ก็พยายามที่จะทำงานต่อไปเรื่องของรัฐธรรมนูญใหม่คุณเดียก็พูดไปแล้วเป็นเรื่องที่ เราทุกคนต้องให้ความสำคัญเป็นเรื่องที่ ประชาชนมีความต้องการ รัฐบาลนี้ก็ไม่นิ่งนอนใจเราก็ผลักดันให้เกิดขึ้น ถ้าเกิดไม่มีรัฐบาลมาสิบเดือนที่ผ่านมาเรื่องนี้จะอยู่ตรงไหนครับ เราอยู่ด้วยกันมาในกฎกติกาที่มัน ไม่ได้เป็นเพื่อประชาชนอย่างแท้จริง เราต้องมีการพูดคุยกันเราต้องมีการนำเรื่องนี้ขึ้นมาเพื่อจะผลักดันให้เป็นฉบับของประชาชนเพื่อประชาชนโดยประชาชน นะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราทำมาตลอดสิบกว่าเดือนที่ผ่านมานะครับ ปัญหาใหญ่ของเราอีกอันหนึ่งที่ลงพื้นที่มาตลอดเวลาเรื่องผมเจอก็คือปัญหาเรื่องหนี้สิน แน่นอนครับหนี้ในระบบส่วนหนึ่งนะครับที่เรามีการเจรจาไปกับสี่สี่ธนาคารใหญ่ไม่ว่าจะเป็นไทยพาณิชย์กสิกรกรุงไทยแบงก์กรุงเทพ แน่นอนครับ ถ้าเกิดเราไม่มาอยู่ตรงนี้ ก็คงไม่มีใครไปพูดคุยกับทางท่านผู้ว่าแบงก์ชาติว่าให้มีการลดดอกเบี้ย ท่านยึดความอิสระเป็นหลักนะครับแต่ผมก็พูดแล้วว่าอิสระไม่ได้ อิสระจากความทุกข์ของประชาชนก็พูดไปด้วย วาจาที่สุภาพเป็นการพูดคุยกันในฐานะผู้ใหญ่ที่คุยกัน ถ้าเกิดท่านทำ ก็ดีถ้าเกิดท่านไม่ทำ เรารัฐบาลเราก็หาวิธีอื่น สองที่ที่ผ่านมาผมก็คุยกับสี่แบงค์ แล้วว่าเมื่อเมื่อเมื่อสองวันก่อนก็มีการลดดอกเบี้ยผ่อนภาระของพี่น้องประชาชนไปอันนั้นเป็นเรื่องของในระบบ แต่เรื่องที่สำคัญมากกว่าที่กัดกร่อนสังคมไทยมาถึงปัจจุบันก็คือหนี้นอกระบบ ลงไปพื้นที่จำไม่ได้ในจังหวัดอะไร คนไปหนี้อยู่ แปดหมื่น บาท ใช้หนี้ดอกเบี้ยอย่างเดียววันละ สี่พัน บาท จะทำธุรกิจอะไรครับ ที่ต้องมาทำอย่างนี้ได้ มันมีความเป็นธรรมขนาดนั้นหรือเปล่าที่เขาต้องทำงานมาแล้วใช้ดอกเบี้ยวันละ สี่พัน บาท อันนี้เป็นแค่ตัวอย่าง แต่ผมเชื่อครับว่าหนี้นอกระบบไทยเนี่ยมีเยอะมาก เราได้มีการผลักดันทำงานกับฝ่ายปกครองทำงานกับตำรวจนะครับท่านสสเองก็มีส่วนช่วยจัดเรื่องของการแก้ไขหนี้ให้ครบทุกระบบไม่ว่าเป็นตำรวจทหารครูข้าราชการพี่น้องประชาชน ทำเท่าไหร่ก็ใช้หนี้ไม่หมด ดอกเบี้ยที่ผมบอกเมื่อกี้ดอกเบี้ยปีนึงเป็นพันเปอร์เซ็นต์นะครับ แค่เดือนเดียวก็ทบต้นแล้ว เราอยู่กันได้ยังไงเราจะอยู่งี้ต่อไปเหรอ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราให้ความสำคัญมากเรื่องนี้เป็นที่สะท้อนมาจากพวกท่านทุกท่านที่นั่งอยู่ในที่นี้เวลาผมลงพื้นที่เรื่องหนี้นอกระบบเราก็ต้องจัดการไปวันนี้เป็นการเริ่มต้นแล้ว มีขั้นตอนที่เราได้ทำไปแล้วบ้าง นะครับแต่ว่าถามว่าใกล้สำเร็จหรือยังยังยอมรับครับน้อมรับครับว่ายังยังอีกไกล แต่ผมมีความมุ่งมั่นที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ ให้สำเร็จภายในระยะเวลาอันสี่ปีข้างหน้านี้ หนี้นอกระบบปัญหาหนี้นี่ผมเชื่อว่าเป็นจุดเริ่มต้นของความเสื่อมของสังคมไทย คนมีหนี้ทำงานเท่าไหร่ก็ไม่ใช้ไม่พอ มีความเดือดเนื้อร้อนใจเยอะ มีสองอย่างครับ ไม่หันไปพึ่ง การกระทำผิดทางกฎหมายเพื่อหามาซึ่งรายได้ที่ไม่สมควรจะได้ ซึ่งก็ต้องจัดการกันไปไม่ได้เป็นเหตุผลในการที่จะรองรับ อีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งถ้าเกิดถามจริงๆเถอะ มันเรื่องอะไร ผมว่าถ้าเกิดทำงานเท่าไหร่ก็ไม่พอใช้หนี้ ที่พึ่งคืออะไรครับ ยาเสพติด เพราะมันตัวทำให้สบายมีประสาทหลอนบ้างหรือว่าทำให้มีความสุขอย่างไม่เป็นจริงบ้างนะครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ใหญ่ที่สุดต้องยอมรับควบคู่ไปกับเรื่องของปัญหาเศรษฐกิจที่เราลงพื้นที่มาตั้งแต่ก่อนเป็นนายกแต่ช่วงหาเสียงจนต้องช่วงปัจจุบัน เรื่องของปัญหายาเสพติดเป็นเรื่องที่ใหญ่ที่สุด เมื่อกี้ท่านสสหนองบัวลำพูก็พูดไปแล้วเรื่องวิธีการแก้ไขปัญหาของยาเสพติดผมคงไม่เสียเวลาเยอะแต่จะเรื่องนี้จะเป็นวาระแห่งชาติไม่เป็นเรื่องของการ seal border นะครับสิบเอ็ดจังหวัดยี่สิบห้าอำเภอ ทำงานอย่างเข้มแข็งควบคู่ไปกับตำรวจทหารและก็ฝ่ายการปกครองนะครับเรื่องของคนที่เราจะจับคนที่คลั่งยาบ้า สองแสน คนเนี่ยนะครับดึงไปบำบัดเตรียมสถานที่ให้พร้อมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ สาธารณสุขหรือค่ายทหารก็ตามทีทุกๆหน่วยงานเร่งรับเรื่องนี้แล้วก็เห็นว่าเป็นวาระแห่งชาตินะครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยผมว่าชัยชนะเรื่องนี้ ยึดโยงอยู่กับท้องถิ่น นะครับยึดโยงอยู่กับหมู่บ้านกับสสทุกท่าน ที่ผมเชื่อมั่นว่าพวกเราเนี่ยลงพื้นที่กันอย่างต่อเนื่องทราบเบาะแสรู้ทุกอย่างเราต้องมีการทำงานประสานงานกันอย่าง เข้มแข็ง แล้วก็ อย่าลดละในการที่จะ ช่วยเหลือ ผู้ที่ติดยานำเข้าสู่อ้อมกอดของพี่น้องประชาชน พ่อแม่พี่น้องเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรื่องต่อไปที่เราต้องทำกันแล้วก็เราให้ความสำคัญเยอะมาก ก็คือเรื่องของเอ่อ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเราเองจะมีพระชนมายุครบ เจ็ดสิบสองพรรษาหกรอบ เรื่องนี้รัฐบาลมีแผนงานที่จะ ดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับออกโครงการต่างๆมานะครับก็อยากจะขอให้พวกเราทุกคนช่วยกันน้อมรับปฏิบัติแล้วก็ช่วยกันคิดว่าเราจะทำอะไรให้เป็นสาธารณกุศลได้ตรงนี้ผมเชื่อว่า ในระยะเวลาใกล้ทางพรรคเราก็จะมีนโยบายออกมาอย่างชัดเจน เรามีเวลาเหลืออีกประมาณ สามปีนิดๆนะครับสามปีนะครับ ซึ่งเราจะต้องไปถึงจุดที่เราว่าได้เราเราเตรียมนโยบายของเราไว้อย่างหลายอย่าง นะครับไม่ว่าเป็นเรื่องของยกระดับพาสปอร์ตไทยไม่ว่าเป็นเรื่องของการ รายได้เกษตรกรสามเท่าภายในสี่ปีนะครับซอฟต์พาวเวอร์หลายๆอย่างเนี่ยมันมันมันเป็นที่ประจักษ์อยู่แล้วว่าเราจะทำอะไรบ้าง แต่การที่เราไปพูดผลตอนจบเนี่ย ผมว่ามัน มัน จะไม่เป็นการ พูดถึง วิธีการที่เราควรต้องทำซึ่งเราควรที่จะต้องมาพูดคุยกันจริงๆจังๆว่าการที่เราเดินไปถึงจุดเป้าหมายของเราได้เนี่ย มันต้องผ่านอะไรอีกหลายๆอย่าง นะครับ เราจะต้องมีช่วงเวลาที่ up and down up and down เป็นช่วงเวลาที่เสียใจ ช่วงเวลาที่พอใจช่วงเวลาที่ถูกใจ ช่วงเวลาที่ดีใจช่วงเวลาที่เสียใจไม่ว่าในมิติไหนก็ตามที ในมิติของนิติบัญญัติในเรื่องของการบริหารเรื่องของตำแหน่งต่างๆที่เราต้องมีการดูแลกัน นะครับแต่ผมเชื่อว่า ถ้าเราทุกคนมีความมุ่งมั่น มีความสมัครสมานสามัคคีเข้าใจซึ่งกันและกัน เห็นใจเขาเห็นใจเรา ผมเชื่อว่าถนนที่เดินไปข้างหน้า ก็จะสะดวกขึ้นก็จะง่ายขึ้น การทำงานระหว่างพวกท่านสสทุกท่านที่นั่งอยู่ในที่นี้ร่วมกับคณะทำงาน ในพรรคร่วมกับคณะทำงานจากฝ่ายบริหาร ถือว่าเป็นกลไกสำคัญ เริ่มต้นมาถ้าท่านลองนับนับถอยหลังไปเมื่อ เจ็ดแปด เดือนที่ผ่านมา เราเกือบไม่มีการประสานงานกันเลย วันนี้เราทำงานกันได้ดีขึ้น อยากให้มองว่าโฟกัสที่ส่วนที่ดี ส่วนที่เราทำมา อยู่ด้วยกันมาอาจจะพอใจกัน หกสิบ สี่สิบ หกสิบพอใจสี่สิบไม่พอใจ ผมอยากจะขอเลยนะครับ ว่าถ้าเป็นไปได้ให้โฟกัส on หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เรารักกันที่เราเข้าใจกันที่เรา มีความปรารถนาดีซึ่งกันและกัน แล้วก็พยายามที่จะสร้างให้มันเป็นหกสิบเอ็ด หกสิบสอง หกสิบสาม หกสิบสี่ ไม่ใช่ไปโฟกัส on สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราไม่พอใจซึ่งกันและกัน ถ้าเกิดเราทำตรงนี้เนี่ยถ้าไปโฟกัส on สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เรื่องไม่พอใจมันก็จะเพิ่มขึ้นเป็นสี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสามแล้วเมื่อไหร่ที่มันจะเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปนั่นคือปัญหา ผมเชื่อว่า ทางท่านหัวหน้าพรรค ทางท่านผู้ใหญ่ในพรรค ทางคณะกรรมการบริหารชุดใหม่ ทาง ท่านสสทุกคน เห็นความตั้งใจเห็นความมุ่งมั่นของทุกๆคน ไม่ใช่แค่ของกระผมคนเดียว ไม่ใช่ของคณะรัฐมนตรีอย่างเดียว ไม่ใช่แค่ของคณะกรรมการบริหารอย่างเดียว ผมเชื่อพวกท่านทุกคนเห็นถึงความมุ่งมั่น เห็นถึงความตั้งใจจริง เห็นถึงจุดประสงค์ที่เรามาอยู่กันในที่นี้ เรามาเพื่ออะไรครับ ผมไม่ได้มาเพื่อตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เรามาอยู่ตรงนี้เราต้องการจะยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน เป็นหน้าที่ ที่เราทุกคนที่อยู่ในที่นี้ ไม่ว่าจะเป็นอายุมากอายุน้อยรุ่นใหม่รุ่นเก่ากรรมการบริหารไม่เป็นกรรมการบริหารรัฐมนตรีหรือไม่เป็นรัฐมนตรี เลขาหรือไม่เป็นเลขาเป็นหน้าที่ของเราทุกคน ที่เราถึงแม้ไม่ได้มีการ ถวายสัตย์ปฏิญาณ แต่เรามาอยู่ด้วยจิตใจที่เรา อิงอยู่กับพี่น้องประชาชน เราอยากให้พี่น้องประชาชนอยู่ดีกินดีอยากอยู่ดีกินดีอย่างมีความสุข ผมเชื่อว่านโยบายต่างๆที่เราได้นำเสนอไปที่เราได้มีแผนงานที่เราจะทำไปเป็นที่ประจักษ์ดีอยู่แล้ว ว่า เรามีความตั้งใจจริง แต่แน่นอนครับ ระหว่างเจอนี่ที่เราเดินทางไป มันต้องมีช่วง up and down มันเป็นธรรมดาของความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นระหว่างเรากันเองระหว่างเรากับพี่น้องประชาชน แต่เรามีจุดมุ่งหมายเดียวกันครับ คือเราต้องดูแลพี่น้องประชาชนให้ดีที่สุด เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญเป็นเรื่องที่ ผมตระหนักดีเสมอ ไม่ว่าจะเป็นแค่ สมาชิกพรรคเพื่อไทย หรือเป็นแคนดิเดตนายก หรือเป็นนายกรัฐมนตรี ไม่มีอะไรสำคัญเท่าตำแหน่งหน้าที่ ไม่มีอะไรสำคัญเท่าที่ พอสี่ปีแล้ว ชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนจะดีขึ้นเพราะว่าพวกเราทุกคนชาวเพื่อไทยครับขอบคุณครับ